แต่ว่าจริงๆแล้วงานออกมาระดับหนึ่งมันก็ขายได้แล้วนะครับมันก็ขายได้มันก็ใช้งานได้แล้วงานวาดบางทีพาแบบการเอาไปขายเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องวาดถูกต้องเสมอไปนะครับแต่การวาดถูกต้องก็แสดงความโปรของคุณนะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการ breakdown งานเป็น chibi นะครับคือปกติอะครูออมเคยพูดเรื่อง breakdown ไปแล้วเคยพูดไปแล้วนะแต่ว่าเรายังไม่เคยเอาการ breakdown อะมายกเป็นหัวข้อสักทีถ้า breakdown เนี่ยมันคือการแยกองค์ประกอบภาพแยกส่วนแยกองค์ประกอบแล้วก็สร้างใหม่สมมุติผมวาดรูปนี้ รูปนี้แยกมันจะแยกจากอะไรแยกจากไอ้สามเนี่ยสองอัน เนี่ยบวกกันเท่ากับ นี้ แยกองค์ประกอบแล้วก็สร้างใหม่นะครับเดี๋ยวขอว่าเอาตัวละครที่เคยวาดแล้วแล้วกันให้เราแยกองค์ประกอบเป็นวงกลมนะครับเป็นวงกลมเดี๋ยวขอให้มันบางกว่านี้หน่อยแล้วก็ breakdown ภาพเป็นวงกลม เนี่ยเราแยกองค์ประกอบแยกออกมาเหมือนกลายเป็นหัวเนี่ยเป็นชิ้นหัวเหมือนตัวต่อเลโก้อะเหมือนเราเห็นตัวต่อเลโก้เอาซุปทรงอะไรหลายอย่างมาแบบมาดีไซน์ประกบกันอะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นกราฟิกอย่างหนึ่งเราลงแบบง่ายๆนะมันจะเป็น basic design นะ basic ต้อง breakdown ให้ได้คือหนึ่งก็คือเส้น ลาย สองคือ shape form นะเพราะว่าในเวลาเราเห็นภาพมา breakdown เงี้ยเราแบบเราแกะรูปทรงออกเงี้ยเราวาดเราก็สวยเลยนี่ไง design element <laughs> design element เลยเนี่ย คือ breakdown เรา breakdown คือกระบวนการนะนี่คือกระบวนการ breakdown เป็นกระบวนการเนี่ยที่เราเอาตามองภาพเอาตาเนี่ยเอาตาของเราเนี่ยมองภาพ แล้วมันเกิดการ breakdown ภาพภาพหนึ่งมานะครับอย่างเช่นเรามองไอ้เนี่ยเรากลายเป็นแตกมาเป็นอย่างเงี้ยนะแยกองค์ประกอบมาแล้วมันมีอะไรบ้างองค์ประกอบมีลายนี่ basic นะไม่เอาลึกนะแล้วก็มีอันสุดท้ายนะมีแค่3อย่างจริงๆมีเยอะกว่านี้แต่เอา3อย่างพออันนี้เรียกว่า value จริงๆขอพูดรวมไปก่อนนะแต่จริงๆมันคนละเรื่องกันนะก็คือ light shadow จริงๆคนละเรื่องกันนะแต่ว่ามันแรกๆถ้าเรามองง่ายๆคือมันเป็นเรื่องเดียวกันนะคืออะไรแสงเงาอันนี้มันจะไปอยู่ในเรื่องของการลงสีแล้วนะแต่ว่าเรายังไม่พูดเรื่องนี้เราพูดเรื่องลายกับ shape ก่อนมาพูดเรื่องนี้ทีหลัง texture พื้นผิวอย่างเช่นไอเสื้อเนี่ยมันเป็นอะไรเสียงเสื้อผมอ่ะอันนี้เสื้อยีนมันเป็นไงมันจะเป็นไงมันจะแข็งนึกออกว่ามันจะแข็งแข็งมันจะเหนียวเหนียวอ่ะมันจะไม่ใช่เสื้อแบบเสื้อฝ้ายอย่างเงี้ยเสื้อผ้าฝ้ายอย่างเงี้ยเนี่ย material เนี่ยนะครับ คำพูดนี้ขอเป็นคำสุดท้ายนะที่จะเขียนในนี้คือคำว่ามันชื่อว่า simplify simplify แปลว่าทำให้ง่ายขึ้นอันนี้ในความหมายความว่ารู้นะทำให้ เข้าใจง่าย simplify จากภาพ art โอ้อะไรวิจิตรอลังการเป็น fine art เทพๆนะให้กลายเป็นการ์ตูนจิบิง่ายๆนะกระบวนการมีเยอะนะแต่ประมาณแต่รู้แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นะครับไม่ว่าพวกนักเรียนน้องๆนะแบบน้องๆหรือนักเรียนนะจะแบบวาดรูปฝึกฝนยังไงให้ตายแค่ไหนนะสุดท้ายนะการวาดรูปมันก็คือหนึ่งในการสื่อสารการวาดรูปคือการสื่อสารอ่ะทีนี้พอเรา get เรื่อง breakdown ระดับหนึ่งอ่ะก็ไม่ได้ get มากเดี๋ยวเราจะมาลอง breakdown ดูนะครับใครอยากลอง breakdown ลองทำตามดูได้นะอันนี้เป็น bean 2ส่วนเป็น position 2ส่วน นะครับสองส่วนพอนี่เป็น bean ในด้านข้างเป็น bean สลับด้านนะเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเป็นด้านหลังเห็นป่ะพอ gesture line เป็นอย่างนี้ นะครับโชว์ให้ดูแบบ bean แล้วมีเรื่องของ contour เนี่ย contour ก็เป็นหนึ่งในการ breakdown เหมือนกัน นะครับว่าคุณเห็น contour มันหน้าตาเป็นไงอาจจะยืนปกติก็ได้แต่เราเนี่ยจินตนาการมาว่าแบบอ่ะอย่างนี้แล้วกันเก็บไปทำท่านี้แล้วกันนะยืนได้ไม่ได้ไม่รู้นะเขียนไว้ก่อน เชื่อว่าต่อให้คุณไม่มองภาพนะ ไม่มองภาพนะครับไม่มองภาพเลยนะ แล้วคุณวาดออกมา ก็คือการ breakdown เหมือนกันนะมัน breakdown ภาพที่อยู่ในใจเมื่อเราเป๊ะได้เราจะปรับได้อันนี้จำไว้นะเมื่อคุณเข้าใจกฎคุณจะแหกกฎได้คุณแหกกฎโดยคุณไม่เข้าใจกฎไม่ได้เห็นแบบอะไรที่มัน modify ได้ให้มันปรับปรุงได้อะแล้วคุณค่อยแหกกฎ นะนี่คือสิ่งที่คุณควรทำไม่ว่าจะเป็นโลกเรื่องไหนก็ตามนะผมแนะนำอย่างหนึ่งแนะนำเลยนะเส้น2เส้นที่ควรจะวาดก่อนคือ1คือเส้นไหลดูเนี่ยเส้นไหลเห็นไหม breakdown มาเห็นเส้นไหลไหม เส้นไหล นี่เส้นสะโพก ใส่2เส้นเราวาดแหละ bean เข้าไปเลยเนี่ยวาดแบบ bean shape ก็ตีความเองขาน่าจะประมาณนี้นะผมก็วาดเลยตรงนี้นิดนึง นะ ขอเปลี่ยนแน่นหัวผมเอียงงี้ใช่ไหมผมขอเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เลยตีความเพื่ออะไร เพื่อ เพิ่มปริมาณตรงนี้ สังเกตไหมเรา breakdown ก็จริงนะเราดูลายก็จริงเราดูฟอร์มก็จริงแต่ว่าเราต้องปรับถ้าพอมันเอียงเงี้ยมาเราก็ลดมือลงได้เพราะว่ามันจะเห็นมือถ้าเราซ่อนไปหลังก้นเลยมันอาจจะแบบ มันอาจจะปิดเนี่ยปิดส่วนโค้งว้าวไปอ่ะอิงความสวยงามเป็นหลักนะเวลาวาดรูปอิงความสวยงามอิงความเข้าใจง่ายอิงความล่าเริงนะจิ้งจิบิ ก็เลยกลายว่าแขนควรจะออกมาข้างนอกนี่อันนี้ก็อาจจะเข้าไปมากกว่านี้นิดนึง ให้มันเกิดอะไรให้มันเกิด movement เนี่ย movement นั่นคืออะไรรู้สึกเคลื่อนไหวทำให้ภาพมันดูไม่แข็งเชื่อว่า skill ความสามารถในการวาดรูปมันพุ่งเลยอ่ะก้าวบอกว่าพุ่งนะแต่ต้องวาดบ่อยๆนะไม่ใช่ว่าวาดภาพเดียวนะอยากจะลองก็ไปหาเองนะลองหาเองหรือมันมาปรึกษาก็ได้ครูว่าทำจะวาดเปอร์ในยังไงนะถ้ามีฉากจะทำยังไงอ่ะมีฉากมีอะไรเงี้ย มีฉากเข้าไปมันจะทำให้มันดูแรงเนี้ยค่อยมาถามเวลาเราวาดรูปอ่ะเราไม่ได้ให้นักวาดดูเสมอไปเราไม่ได้ขายนักวาดเราขายลูกค้าเราขายคนธรรมดาเงี้ยบางทีมันออกมาสวยก็จบแล้วนะดังนั้นบางคนอ่ะผมในสิ่งนี้น่ากลัวบางคนเรียนวาดรูปหรือวาดรูปจนเขาเรียกว่าจนลืมไปว่าเราไม่ได้วาดให้นักวาดดูเรากลัวโดนจับผิดอ่ะนึกออกป่ะ ทำให้แบบบางคนไม่กล้าวาดงานขายนะเพราะว่ายังคิดว่าตัวเองวาดไม่ได้ไม่ดีที่สุดแต่ว่าจริงๆแล้วงานออกมาระดับหนึ่งมันก็ขายได้แล้วนะครับมันก็ขายได้มันก็ใช้งานได้แล้วงานวาดบางทีพาแบบการเอาไปขายเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องวาดถูกต้องเสมอไปนะครับแต่การวาดถูกต้องก็แสดงความโปรของคุณนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ